ใน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านไร่เนี่ยมีหนองน้ำสาธารณะใหญ่ๆ กรมทรัพยากรน้ำมีหน้าที่ให้น้ำสาธารณะที่มีอยู่เนี่ยเป็นแหล่งน้ำต้นทุน เราไม่ได้มีแม่น้ำสายหลักอะไรมากมาย เราต้องเอาหนองน้ำธรรมชาติเนี่ยเป็นที่เก็บน้ำ คือเราจะพยายามอนุรักษ์แหล่งน้ำให้มากที่สุดเป็นที่เก็บน้ำในฤดูฝน เรากำกับควบคุมอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำสาธารณะให้มีความยั่งยืนนะ ในขณะเดียวกันเรามีศูนย์เมขลาเนี่ยจะมี ซี ซี ที วี ดูลำน้ำเพื่อวางแผนในการแก้ปัญหา ขณะเดียวกันน้ำแล้งเราก็จะมีกล้องเล็กๆดูตามแหล่งน้ำตอนนี้เรามีน้ำตุนไว้เท่าไหร่ น้ำนอกเขตชลประทานจะดันอย่างไร อันนี้คือการป้องกันวิกฤตน้ำแนวโน้มในเรื่องของพื้นที่เกษตรนอกเขตชลประทานเนี่ยจะมีความต้องการใช้น้ำสูงขึ้น เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องหาวิธีการทำอย่างไรที่จะเอาน้ำนั้นเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานส่งเสริมพื้นฐานอาชีพของพี่น้องชาวเกษตรกร น้ำจะมีบทบาทสำคัญนะในการที่จะแก้ปัญหาโดยเฉพาะภาคการเกษตรนอกเขตชลประทานครับ